ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะ กับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมานอกสถานที่กันเช่นเคยนะครับเมื่อกี้พี่เซลนะฮะพี่เซล ส่งตัวเลข ทะเบียนรถมาให้นะครับส่งมาเมื่อกี้นะครับทางช่องก็จอดรถคือทำคลิปเลยเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับผมแนวทางตัวเลขของโอปอพารวยนะฮะทะเบียนรถนะครับผมทะเบียนรถนะครับพ่อแม่พี่น้องย้ำนะฮะทะเบียนรถนะครับผมไม่ใช่เลขความฝันนะครับเป็นเลขทะเบียนรถนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
ครับสวัสดีครับโอปอ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือโอปอ FC
มาแล้วพี่น้อง วันที่รอคอย
ครับผม
เพิ่นรอมาโดนอยู่เด้ อันเพิ่นทักเข้ามาทุกทุกงวดเพราะว่าเลขทะเบียนโอปอถืกตั้งแต่ป้ายแดง
ครับ
ถ่ายแล้วถ่ายอีก
เทิงเลขกุญแจ07กับ03ว่า
หลายคนก็ถ่า
ครับ
ถ้าเพิ่นว่า ถ้าได้ป้ายขาว
เห็น
เฮ็ดคลิปลงแหน่เด้อแอดมินว่าซั่นเพิ่นท่าทะเบียนรถป้ายขาว
เพิ่งได้มาเมื่อกี้ครับผม
เห็
ได้เมื่อกี้
ครับ
นในคอมเมนต์หลายอยู่พี่น้อง
อ่า
รอทะเบียนโอปอว่าซั่นแล้ววะ
ครับ
แม่นรถหมานเด้นี่ออกมาเลขถูกเบิดซุโตเอาโลด
เมื่อ
พี่เซลส่งมาให้กลัวซื้อไม่ทัน
คืองวดนั้นเนาะ
เออ
ครับเหมือนงวด 07นะครับ
ซื้อบ่ทัน
เหมือนว่า07
เลขออกแล้วค่อยส่งมาให้ผมมีวันนี้ส่งมาก่อนส่งมาวันอาทิตย์เลยนะ
ป้ายแดงอยู่คือ
มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์
<laughs> วันหยุดนะครับ
วันอาทิตย์
โอ
ครับผม
พี่น้อง
้วันหยุดเพิ่นก็ยัง
ส่งมาให้กลัวซื้อไม่ทันนะครับ
อุตส่าห์ส่ง บ่ส่งบ่ได้ค่ะเพราะว่าเลขออกมื้ออื่นเด้ค่ะโอปอ
ครับ ครับผม
มื้ออื่นวันที่16แล้ว
16ครับ
ก่อนจะเบิ่งทะเบียนรถนี่ให้ถามความฝันก่อนว่าฝันดีบ่เป็นตาซื้อนำบ่ทะเบียนรถงวดนี้
ใกล้ ฝันอยู่ว่ะ
ฝันบ่ค่ะ
ก็ฝันนะครับผมฝันได้กินได้อยากได้อะไรอยู่นะครับผมมีคนแก่มาหาแต่ก็ฝันไม่ เท่าไหร่นะฮะ
เออ
บ่เป็นน้ำเป็นตอน
ครับ คือว่าผมหมด45ไปหลาย
ไปยะ
แต่ผมก็ตามตลอดนะ
<laughs> งวดนี้บ่ฝันบ่ค่ะ
วันนี้
ไม่ฝันครับไม่ฝันฝันก็ว่าฝันไม่ฝันก็ว่าไม่ฝันฝันอยู่แต่ว่าฝัน จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ
ฝันกับแบบบ่อยากให้ฝันพี่น้องฝัน
ครับ
อืม
สิฝันกับคมไว้พี่น้อง
ใช่ครับกลัว
ฝันหลายอย่ามันใหญ่อย่ามันใหญ่ห่าง
ไม่ มัน กลัวไม่ถูกมากลัว
อืม
FC เสียเงินเยอะนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยถ้า
อ๋อ
ก็เป็นแนวทางนะคะถ้ามักก็จั่งตามเนาะ
เกิดจะฝันจริงๆ ครับผม ตอนแรกว่าจะไม่ออกนะครับผมก็คือ
มันก็มีเข้ามีหลุด
ว่าสิอักเอาที่น้อ
<laughs> ไม่คือ
เอ้า
FC
<chuckles>
เรียกร้องมาคือถ้าเกิดป้ายทะเบียนมาก็ รีบบอกหน่อย
บอกแหน่เฮ็ดลงคลิปแหน่
อ๋อ
ครับ
เพิ่นว่านะ
หลายๆคนถ่ายครับพี่น้องเห็นคอมเมนต์ตามที่ว่าไปไลฟ์สดหลายๆหม่องเนาะ
ครับผม ครับ
หลายๆคนก็ว่าถ่ายทะเบียนโอปออยู่เด้อจังซี่นะ
ครับผม
อืมแต่ว่า
เพราะว่า
อาจารย์แหละทะเบียนรถนี่แต่เก่านี่เนาะคันได้มาใหม่น่ะเลขมันชอบออกแม่นบ่ค่ะโอ้
แม่นๆครับ
ครับ
ของผมนี่หมานคือกันเด้
ซัมพ่อเพิ่นท่าเนาะ
อืม
แม่นครับ เพราะผมนี่ก็หมานทั้ง3ตัวพุ่นเดะตอน
ป๊าด
ได้ป้ายดำใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
อื
ครับผม
ตอนได้ป้ายแดงก็ได้นำอยู่งวดหนึ่งแล้วก็มาได้ป้ายขาวมันคือจั่งซี้ล่ะครับลักษณะแนวเดียวกันนี่ล่ะ
ม อื
ครับ
ม
แต่ว่าส่วนมากมันจะมีหมาน มีแม่หมานมาจั่งซี้นะพี่น้อง
โอ้เป็นจั่งซั้น
อืม
แม่นครับถ้าได้ป้ายขาวมาใหม่ๆบ่ทันได้เปื้อนดินจั่งซี้นะ
โอ้เป็นจั่งซี้เนาะซัพพออั่น
จะหมาน ครับ
FC เพิ่นอยาก เบิ่งป้ายทะเบียนแต่ว่ามักบ่มักก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งพี่น้อง
เราก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดคือว่าเนาะ
ใช่ครับผม
แม่นผู้บอกนั่งเกียวโก้อยู่พี้ล่ะครับพี่น้องผู้หมุนอยู่กรุงเทพพู้น
<laughs>
แสดงว่าโอปอก็บ่ทันได้ซื้อเดะนี่เราก็ได้บ่หั้นนี่
เพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ยครับก็เลยออกเลยครับก็เลยบอกก่อนเลย
โอ้
กลัว
เราจั่งไปซื้อทีหลังเนาะ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านถ้าชอบแนวทางนะฮะทะเบียนรถนะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ
เผื่อมีโชคมีลาภนะครับผมก็เลย
ค่ะ
รีบมาแจ้งข่าวนะครับ
เอาง่ายๆว่าพี่น้องกำลังขับรถจอดข้างทางเลยพี่น้องหาศาลาน้ำเลย
แมนอัน ใช่
เลขสิออกมื้ออื่นนี่ติ
ครับ
แม่นครับ
ค่ะ
ย้านบ่ทันกัน
แต่แอดก็ยังบ่ทันได้ซื้อเพราะตัวนี้เราก็รู้พร้อมกัน
แต่มันเป็นเลขที่ ออกมาแล้วเนี่ยนะ
อ้าวมันมีอยู่บ่ออกมาแล้ว
มีครับผม
ไม่เกี่ยวครับพี่น้อง
ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่ครับ
ครับ
เป็นไปได้เบิดทุกสิ่งทุก
อืม
เอา
อย่างพี่น้อง
ดูพร้อมกันเลยนะครับนะ
ค่ะทะเบียนหยังน้อบาดนี้โอ๊ยมาแล้วพี่น้อง
นี่ครับผม
1501ครับพี่น้อง
ครับ
โอ้เป็น ตกเลข7ดีอยู่เด้พี่น้อง
ดีบ่ค่ะอาจารย์
อ่า
ตก7 ดีดี
แหล่
เลขพญานาคครับ
ครับ ตกเลขพญานาคพี่น้อง
แมน
แม่นบ่ค่ะ
ใช่
1 บวก5เป็น6
เป็น
6บวก1เป็น7 0ตัดออกพี่น้อง
ครับผมบวกอยู่
FC ทุกท่านเป็น7ตก7มองกล้อง
โอ
เลขพญานาค้
อาจารย์แหล่เชี่ยวชาญ
ใช่
แม่นครับ
เป็นจั่งซั้นบ่ค่ะ
แม่นครับเป็นเลขพญานาค
ครับ
151หลัง รางวัลที่หนึ่งเด้อนะ
โอ้
อ่า
เลขงามครับพี่น้อง FC ตก7ตัวเดียวครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ถ้าแม่นบวกหารคูณลบใส่กันก็สิเป็น07โตเก่า
อืม
อ้าวเอาจั่งซั้นบ่อาจารย์
แม่นครับ
ผมชอบอยู่นะ07 ผมชอบอยู่นะครับ
แม่น
บ่เติมให้แหน่ซั้นโอปอโอชอบ07น่ะปากกาปากกาแหน่อาจารย์แหล่
อ่า 07
0บวกลบคูณหารไปก็เป็น07คือเก่าพี่น้อง
ผมชอบนะ นี่ครับผมชอบตัวนี้แหละ
บ่สอเลยบ่รู้ตัวมักเนาะ
แม่นครับ
07
โอ้เป็นจั่งซี้แอดก็บ่รู้มาก่อน
กับ 75
มักบ่ค่ะเขียนไว้แหน่ว่าชอบ
ไม่ คือ
บวกลบคูณหารกันไปพี่น้อง
75มาจากไหนก็คือ1ผมว่าผมชอบ7ด้วยนะครับ
โอ
ก็เลยเป็น 75กับ07
้ ค่ะ
1เป็น7ผมชอบตรงนี้
อืมเป็นจั่งซี้
นะครับ
ลักษณะการไล่ทะเบียนรถเนาะพี่น้องว่ามันจะตกตัวใดเนาะ
อืม
เราก็ไล่บวกกันไปบวกกันมาตัวสุดท้ายมันตกตัวใดก็เราก็เอาตัวนั้นล่ะพี่น้อง
ครับ
คือจัง0บ่มีค่าเรา1กับ5บวกกันเป็น6 6บวก1ก็เป็น7ตก7พี่น้อง
อ
เป็นเลขพญานาค
ตก 7 7 บวก0เป็น07บ่หนีไปไสพี่
ื ม
นั่นแหละครับผมเลยถูกใจเลยครับอาจารย์แหล่
น้อง
แต่ว่าอย่าว่าเด้อสิมาตัวเก่าก็บ่จัก
อ่า
ป้ายแดงก็ 07 เนาะ
01 ก็บ่จักนี่แหล้ว0110นี่แหล้วคันผู้
อืม
อ๋อ
มักเนาะ
แล้วลองตัดเล่นดู
ครับ ก็ใช้วิจารณญาณเอา
นะฮะ
อืม
ครับพี่น้องมักตัวใดก็จัดเอาบ่มักก็ผ่าน
หรือสิมา 51บ่อาจารย์แหล่
เป็นไปได้เบิดครับ เป็นไปได้เบิด
เลขเบิ้ลก็มี
แม่นครับ
11
แม่น
แต่สำหรับที่ผมชอบเนาะก็มีแต่07นี่แล้วก็50
โอ้เลขมัก07กับ
50นี่นะครับ
ครับ
75 กับ5
ผมชอบ 50นะ
แต่ว่ามื้อวานนี้เนาะอันเว้าเรื่องเลข50 มื้อวานอันลิต้าน้องลิต้าเพิ่นมาเล่นกับต้นหอม
ครับ
ครับ
เล่นอยู่ดีๆอันลิต้าฝันได้เด้ว่าซั่น
ครับ
ก็ได้เฮ็ดคลิปลงอยู่เมื่อวานนี้อาจารย์แหล่บ่ได้อยู่เนาะเพราะว่าเด็กน้อยมันเล่นกันแล้วมันบอกอะนะ
ผมบ่อยู่ผม ครับ
อันสิออกตัวใดล่ะเอาออกแท้ๆอยากได้โทรศัพท์เหมือนอ้ายปอแหมว่าซั่นอยากได้ว่าซั่น
อืม
เอาบอกเลขมันถูกตัวฝันแล้วบ่ฝันแล้วว่าซั่นตัวใดเลขสิออก50เด้อแม่โบเพิ่นว่า
อืม
มันบ่ได้ทะเบียนรถยังตรงกับอีหลาว่าสิบ่ซื้อเด้ตัวนี้
ตรงตรงกันอีกพี่น้อง
ครับ
เอาง่ายว่าเมื่อกี้แล่นรถไล่นำก้นกันมาพี่น้อง ได้ยินว่าจอดรถเจ๊กรถเขาส่งทะเบียนมา จอดแวะข้างทางพี่น้องศาลาริมทางเด้อครับนี่
เอาเลยครับเอาแบบสดๆเลย
เอาเลยเนาะ
นะครับผม
จอดศาลาริมทางเลยครับพี่น้อง
เอาเลย
ครับตรงกับเลข งูขึ้นรถ
อือหัน
ครับ
เนี่ยมันตรงกันหลายสำนักนะครับ
ครับ
เห็นบ่คะ
เนี่ย
อืม
อืม
งูขึ้นรถ
เอาค่ะ
เต็มๆ
อ่ะพิจารณา
พี่น้อง
เบิ่งพิจารณาเบิ่งค่ะ
ดูนะครับ
พิจารณาเอาพี่น้อง
นี่คือทะเบียนรถโอปอเลขมากก็มี0775เนาะโอปอมัก
ครับผม
ค่ะเลข
1501ไปตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่นั่นก็คือแอดวานเนี่ยแหละครับ1บวก5เป็น6 6บวก1เป็น0เอ้ย6บวก1 เป็น7
ฮะบวกมันถูกแล้ว
7 7มาใส่0เป็น07พี่น้อง
ครับเป็นตัวที่ผมชอบเลย
แต่ว่าเลขงามเด้อพี่น้องเลขตกเลขมังกร
ครับ
บวกไปบวกมาหลงล่ะท่านผู้ชม
มันเป็นเลขมังกรนะพี่น้องถ้านั่นเขาเนาะ
1กับ 7ตัวเดียวกันเอาง่ายๆโอ
ครับ
อ่าได้มาเมื่อ้กี้
แม่นแม่นครับ
ก็เลยปล่อย
ค่ะ
ได้ปุ๊บปล่อยปั๊บนะฮะ
ย่านซื้อบ่ทันมื้ออื่นเลขออกพี่
ครับผม
สดสดสดร้อนๆพี่น้อง
น้อง มักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะ
ครับ
จอดข้างทางเลยครับพี่น้องญาติพี่น้องบ่ทัน
ค่ะ ค่ะเอา
เอา
ขอบคุณโอปอหลายๆค่ะ
มักก็ตามนะครับผม ไม่มักก็ตามนะฮะ
เพื่
<laughs> เผื่อออกเผื่อมีโชคด้วยกันครับผม
อสู้ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณโอปอคร
ครั
ขอบคุณค่
บครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
ะ บ่พลาดที่จะลงให้
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางทะเบียนรถของโอปอนะครับหรือทะเบียนรถผมเองครับเนาะครับเซลล์ได้ส่งมาด่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยว่าจอดรถปุ๊บก็คือทำเลยนะฮะส่งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังถ้าชอบแนวทางของโอปอนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ